อัปเดตโกดัง สาม คัดมาให้แต่ตัวเทพๆ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง รถตู้ มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สองร้อย คัน สนใจอยากได้รถมือ สอง สภาพเกรด A ไว้ใช้งาน ติดตามชมคลิปนี้ได้เลย บอกเลยว่าคุณได้รับสิทธิพิเศษก่อนใครแน่นอน พร้อมเรทดอกเบี้ยเพียง สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่ม สนใจติดตามชมให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ประจำ Channel เพชรยนต์มือ สอง ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับเซลล์เล็กเช่นเคยค่ะ ที่นี่เพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ และวันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้กลับมาอยู่กับหนูเล็กนะคะ ที่นี่นะเป็นโกดัง สาม โกดังเก็บรถเข้าใหม่ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็อัปเดตนะคะ สต็อกรถโกดังให้ลูกค้าได้ชมกันในวันนี้นะคะ ก่อนลูกค้ารับชมกันนะ ลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ เดี๋ยววันนี้หนูเล็กจะคัดเฉพาะตัวเทพๆเลยบอกเลยว่าอยู่ในโกดังสามเนี่ยลูกค้าจะได้เห็นก่อนใครแน่นอนนะคะ มาไม่พูดพร่ำให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกที่หนูเล็กจะพาไปดูบอกเลยว่า ไม่ได้มีสเปคนี้เข้าร้านเรามานานแล้วนะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าหลายๆคนตามหานะคะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ แต่มาในรูปแบบทรงสปอร์ตนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะนี่ Honda นะคะ Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ รถยังอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพอยู่นะคะ เก็บอยู่นี่ อยู่ที่โกดัง สาม ของเรานั่นเองนะคะ คันนี้ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด สีขาวสวยมากนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ดีไซน์โดดเด่นนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตพร้อมความเรียบหรูด้วยนะ มีไฟ daylight นะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านหน้า ไฟตัดหมอกมีให้ ล้อแม็กก็คือสวยๆเดิมจากโรงงานเลยนะ คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ อี แอล ค่ะ มาอยู่ที่ แสนห้า นะคะ ราคาเสนอขายเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขอเลือบดู ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนอยู่แค่เลท หนึ่งหมื่น นะคะ ไม่ถึง หนึ่งพัน นะ หนึ่งหมื่น ไม่ถึง หนึ่งพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ได้รถ Accord นะคะ ติดฟิล์มติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อย ดีไซน์หรูมากคันนี้นะคะ สนใจแคปจอไว้เลย มีคันเดียวในร้านนะ ถ้ามาช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ มาลำดับต่อมานะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota อัลติส หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่เสนอคันนี้เนื่องจากว่าสีนี้นะคะไม่ได้เข้ามาบ่อยนะ อัลติสเรามีเยอะจริงค่ะ แต่ถ้าเป็นสีเทาดำเนี่ย นานๆนะคะ จะได้มาสมมติล็อตหนึ่งมา สิบ คัน จะเข้ามาสักคันหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล ไม่ได้เยอะเลยนะ ถือเป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ เข้าศูนย์ตรงทุกรอบใหม่ คันนี้เป็นโฉมปี สิบแปด ก่อนที่จะ minor change นะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม สอง เส้น สภาพรถสวยเดิม ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย ไม่ใช่รถแท็กซี่กับสีกอไมล์มานะคะ คันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพัน นะคะ Toyota อัลติส จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ รายได้ หนึ่งหมื่ ห้าพัน ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ มา คันนี้ไหมมา คันนี้ต่อนะคะ โตโยต้านะคะ มากันต่อเนื่องที่โตโยต้าเลย คันนี้เป็นตัวยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียง หกหมื่น นะคะ ได้เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้ไปแล้วนะคะ ดีไซน์ดูโดดเด่นนะ และเป็นรถอีโก้คาร์ขนาดเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ประหยัดน้ำมัน สีเทาดำสีสวยมากค่ะ ไฟไม่ติดเหลือง โคมไฟใหม่สวยกริ๊กเลยนะคะ ล้อได้ล้อแม็กนะคะ ได้ติดฟิล์มเรียบร้อย คิ้วกันศาสตร์มีให้พร้อมเลย ที่สำคัญเลขไมล์ก็น้อยด้วยนะ ไมล์เพียง หกหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เพชรยนต์เสนอขาย สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพัน ค่ะนะคะ พอๆกับอัลติสเลยนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบเลยนะ มา เราบอกแล้วว่าเราจะพาไปดูแค่ตัวเด็ดๆนะคะ โตโยต้าอัลติสถ้าเป็นตัว สีบรอนซ์เงินปี สิบแปด เรามีเยอะมากเลยลูกค้าขานะ มาคันนี้ Vios นะคะ Vios เป็นตัวปลดระวางหน่วยงานเช่นกัน คันนี้พิเศษคือได้ตัว High ไปเลยนะ ตัว High เนี่ย ไฟด้านหน้าเขาคือมาเต็มระบบมากๆนะคะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ ไฟ daylight นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้า ดีไซน์รถดูสวยนะคะ เครื่อง พันห้าร้อย เท่านั้น ประหยัดน้ำมัน และล้อแม็กเนี่ย พอเป็นตัว High ปุ๊บ ล้อแม็กมันจะดูสวยพิเศษนะคะ ไม่เหมือนตัวรุ่นก่อนๆเนาะ คันนี้ได้ติดฟิล์มให้เรียบร้อย คิ้วกันสาดก็มีให้พร้อมเลย มือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้งอันนะคะ อ่ะ นี่สภาพรถสวยเดิมมากๆ ภายในออปชั่นจัดเต็ม แต่วันนี้ที่มาอัปเดตสต็อกรถเราไม่ได้เปิดรถให้ดูนะ เราจะมาแค่อัปเดตให้ดูว่าเรามีรถอะไรบ้างนะคะ คันนี้ตัว High ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเสนอขาย เดี๋ยว พิมพ์ไว้ให้ด้านล่างนะ มันไม่มีใบนะคะจำไม่ได้เพราะรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ มาด้านหลัง ต่อเนื่องกันต่อที่ Vios ตัว High แต่ตัวนี้เป็นสีขาวค่ะ เข้ามาล็อตเดียวกันนะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นตัวปี สิบเก้า เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน กิโลนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัว High เนี่ยเป็นโฉมเดียวกันเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีให้พร้อม และได้สีขาวสวยๆ แบบนี้ด้วย ล้อแม็กนะคะ เหมือนกันเลยนะ เป็นแม็กแบบว่ารุ่นพิเศษนะ สวยมากนะคะ ติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน เท่ากัน อาจจะ เจ็ดพัน ต้นๆนะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สำหรับ Vios ตัว High เป็นตัวที่น่าเล่นมากๆ เพราะออปชันข้างในคือเขาจัดเต็มมาให้แล้ว แล้วตัวเครื่อง พันห้าร้อย เนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ อะไหล่ก็ซ่อมง่ายนะ มา ต่อเนื่องกันเลยกับ Toyota อีกแล้วนะคะ ยาริสกันบ้างคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ที่ต้องหยิบขึ้นมาให้ดูเพราะว่า เลขไมล์นะ คันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เครื่องเบนซิน ดีไซน์ด้านหน้านะ เหมือนคล้ายๆคันเมื่อสักครู่เลย คันนี้ได้เป็นปี ยี่สิบสอง นะคะ ไมล์น้อยจริงๆนะ สีเทาดำนะคะ ล้อแม็กไม่มีริ้วรอยเลยนะ ติดคิ้วติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเช่นกันนะคะ กับราคาเพชรยนต์นะคะ เสนอขายที่ สี่แสนสามพันเก้าร้อย บาท ผ่อน เจ็ดพัน อีกแล้วนะ รายได้ หมื่นห้าพัน เนี่ย ได้หลายคันแล้วนะ รายได้ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ นี่แพนให้ดูนิดนึง นี่ก็เป็น Vios ตัว High นะคะ ใช่ High อ๋อ อันนี้เป็นตัว Mid นะคะ มาดูตัว Mid หน่อยนะ เมื่อกี้ตัว High ไปแล้ว ขอให้ลูกค้าดูตัว Mid นิดนึง เพราะว่าตัว Mid เนี่ย ปี สิบเก้า นะคะ เป็นตัวกลางเนาะ ตัวกลางได้ไฟหน้าคล้ายๆกับตัว High เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีให้พร้อม แต่ว่าล้อแม็ก นะคะ ล้อแม็กจะไม่เหมือนกันนะ นี่ รูปร่างล้อแม็กจะเปลี่ยนไป เครื่องพันห้านะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะ save ลงมาไม่ได้ซีเรียสเรื่องล้อ คันนี้ก็น่าสนใจอีกคันหนึ่งนะคะ แต่คันนี้ถ้าเป็นตัว High จะได้เป็นตัวระบบ keyless นะ กุญแจเป็นรีโมท แต่ถ้าเป็นตัวตัว Mid จะได้เป็นแบบกุญแจแบบไขนะคะ ภายในก็ได้เบาะหนังเหมือนกันนะ แล้วก็มีหน้าจอ touch screen มีกล้องถอยให้เหมือนกันเลย ต่างกันนิดเดียวนะคะ แต่ราคาเนี่ยห่างกันพอสมควรเลยนะ คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนคันนี้อยู่ หกพัน เท่านั้น ลูกค้าได้ rate ดอกเบี้ยพิเศษเลยค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า นะ ตลอดอายุสัญญา สี่ ปีนะคะ แต่ถ้าจะผ่อน ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี ก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับนั่นเองนะ แต่คันนี้ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะคะ สวย เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ อ่ะ มานี่กันบ้างนะ สำหรับ Toyota อัลติส นะคะ ที่หนึ่งในใจของเพชรยนต์เลยก็ว่าได้ ทำยอดขายให้เพชรยนต์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะตอนนี้นะคะ รถปลดระวางหน่วยงานค่ะ คันนี้เป็นตัว All New มาเรียบร้อยแล้ว สีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยเดิมบางมากๆ ไม่ใช่รถแท็กซี่นะ เรายืนยัน confirm อีกครั้งนะคะ ว่ารถเพชรยนต์นะคะ รถปลดระวางหน่วยงาน ไม่ใช่หน่วยงานแท็กซี่นะ มีทั้งหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจบริษัทนะคะ แล้วแต่เลยนะว่าจะได้ที่ไหนมานะคะ อย่างเช่นคันนี้เนี่ยเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เนาะ เพราะข้างในเนี่ยจะเป็นเบาะสี two-tone นะคะ กระจังด้านหน้าเปลี่ยนไปเลยนะ All New ไปหมดเลย เปลี่ยนโฉมจากตัวเดิม แบงค์ลอง pan ไปดูโฉมเก่า อ่ะ ให้ลูกค้าเปรียบเทียบนะ อันนั้นจะเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด กระจังหน้าสองเส้นนะคะ แต่พอมัน All New มาเป็นปี สิบเก้า ปุ๊บ ดูดิ เปลี่ยนไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ เพชรยนต์เสนอขายกันอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน ค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ภายในนะคะ รูปลักษณ์ก็เปลี่ยนไป ด้านนอกก็เปลี่ยนไปนะคะ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แต่ลูกค้าได้เปลี่ยนโฉมเลย จัดยอดได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ คันนี้ตัว All New ไปดูคันไหนอีกดีนะคะ มา ตัว Honda City กันบ้างนะ Honda City คันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์เพียง แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส ใครที่ชอบสไตล์ Honda นะคะ ด้วยดีไซน์ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตนะคะ เป็นรถเก๋งเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ คันนี้ผ่อน rate อยู่ หกพัน นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ถ้าเป็นตัว S เนี่ย ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจน มีไฟ daylight ให้ค่ะ ตัวล้อเนี่ยจะได้เป็นล้อกระทะไปนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดข้างแก้ม นี่ จะเป็นสีดำล้วนทั้งคันเลยนะ ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน ราคาเพชรยนต์เสนอขายนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย หรือย้อนกลับไปดูคันนี้หน่อย Honda City อีกคันหนึ่งนะคะที่เป็นตัว เอส วี นะ คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสี่ ใครที่อยากจะ save ลงมาหน่อยนะคะ แต่ได้ออปชั่นจัดเต็มเป็นตัวท็อปคันนี้นะคะ แนะนำอีกหนึ่งคัน ไมล์แสนสองปี สิบสี่จุดสิบห้า สีบรอนซ์เงิน ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน นะคะ แต่ลูกค้าขาคันนี้กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำพร้อมตัว H สีแดงนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้ ไอ้ไฟตรงนี้ติดเหลืองหน่อยเดี๋ยวขัดให้นะคะ ขัดไม่ออกเปลี่ยนโคมให้เลยนะ ตัวล้อนะคะ ลงแม็กมาเรียบร้อยค่ะ เป็นสีเทาเข้มๆนะ แต่งแม็กซิ่งมาให้เรียบร้อย ติดฟิล์มติดคิ้วให้แล้ว มือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะคะ ผ่อน หกพัน เป็นอีกหนึ่งคันที่หนูเล็กแนะนำนะคะ มาเราอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกคันนะ อย่างที่บอกหนูเล็กจะหยิบมาเฉพาะคันที่รู้สึกว่าเป็นตัวที่แบบ top top น่าสนใจนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัว All New อันนี้ราคาดีอะนะ อันนี้ราคาเพียงเมื่อคันสักครู่เราขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนาะ คันนี้เป็นตัวโฉมปี สิบเก้า เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด เลขไมล์แสนห้าราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าใครอยากจะ save save หน่อยนะ คันนี้นะคะ ราคาดีมากๆเลย คือลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะว่าทำไมขายถูกกว่าเยอะนู่นนี่นั่น คือมันเป็นที่ว่าเราเอาเข้ามารอบไหน ต้นทุนแบบไหน ต้นทุนไม่เหมือนกัน เราก็ตั้งราคาไม่เหมือนกัน เลขไมล์ต่างกัน เราก็ตั้งต่างกันเนาะ คันนี้ได้เป็นตัว All New นะคะ นี่ อ่ะ มาดูกันต่อนะ ตัวแลตัวเทพอีกหนึ่งคันนะคะ ที่แนะนำนะคะ เนื่องจากว่าตัวสีเนี่ยเป็นสีที่ตอนนี้ตลาดฮิตมากๆเลยนะ สำหรับ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า คันนี้ เอส วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่หลัก เก้าหมื่น นะ ทะเบียนสวยด้วยนะ ห้าหกเจ็ด เรียงเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยสวยเดิมมากๆนะคะ ไฟหน้านะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วชุดโคมไฟไม่มีแตกร้าว ชุดโคมไฟสวยมาก สเกิร์ตติดมาให้รอบคันเลย พร้อมกับตัวล้อแม็กเดิมโรงงานค่ะ ยางดอกยางนะคะ เดี๋ยวเราตรวจสภาพให้ ถ้ายางเสื่อมเราเปลี่ยนให้นะคะ ติดคิ้วติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ พร้อมกับตัวรับสัญญาณด้านหลังเป็นครีบฉลามด้วยนะ นี่มาดูด้านหลังนิดนึง ข้างหลังเนี่ยสปอยเลอร์นะคะ เขาก็แต่งมาให้เทพๆเลยนะ มีไฟเลี้ยวดวงที่สามอยู่ด้วยนะคะ ดูดิ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดพร้อมแต่งท่อคู่มาให้ด้วยนะคันนี้เสนอขายกันนะคะ ในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อน rate อยู่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ภายในสวยเดิมมากๆ อยากจะเปิดให้ดูนะ แต่เปิดไม่ได้นะ เราไม่ได้กุญแจมานะคะ เดี๋ยวเรามีรีวิวแยกด้วยนะคันนี้นะคะ ถ้าสนใจก็ไปติดตามรีวิวในช่องกันได้ มาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะคะ คันนี้เป็นตัวสปอร์ตค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้สีขาวนะ เลขไมล์น้อยมากนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ รถสภาพสวยเดิมค่ะ คันนี้ผ่อน rate อยู่ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ โฉมด้านหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกันกับสีขาวออกมาได้ดูดูลงตัวดีมากๆเลย พร้อมกับตัวล้อนะคะ ที่เป็นล้อแม็กสี two-tone ล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะ และคันนี้ได้ยาง Bridgestone ไปด้วย ติดคิ้วติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย กระจกหูช้างจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้ พร้อมกันรอยที่เป็นลาย Kevlar นะคะ คันนี้เสนอขาย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ เจ็ดแปดพัน นะ เจ็ดแปดพัน เท่านั้นนะคะ มาลำดับต่อมา อันนี้ อันนี้ก็รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะ เป็น Honda Mobilio นะคะ หนูเล็กไม่แน่ใจสเปคนะคะ เดี๋ยวให้เขาแอดมินลงไว้ข้างล่างก็ได้นะ ถ้าใครชอบคันนี้นะคะ อ่ะ เจ็ดที่นั่งนะคะ คันนี้เป็นตัว save cost ลงมาหน่อยสำหรับใครที่อยากจะได้รถระดับครอบครัวที่เป็น วี ไอ พี ได้เลยนะ คันนี้นะคะ บ้านใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบว่าก้าวขึ้นสูงๆไม่ไหวแล้วก็แนะนำเป็น Innova เลย คันนี้นะ บางคนเขาเอาไปติดแก๊สเพื่อที่จะไปวิ่งละวิ่งงานรับคนก็ได้นะคะ ปี สองพันสิบสอง ไมล์แปดหมื่น ไมล์น้อยมากนะคะ คันนี้กระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียมด้านบน พร้อมกับตัวไฟที่เป็นหลอดไส้ฮาโลเจน ชุดโคมไฟก็ใหม่ใส่กลิกมากๆเลย มีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ติดสเกิร์ตมาเลยรอบคันนะคะ พร้อมกับตัวล้อแม็กโรงงานนะ คันนี้นะคะ ภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านะ แล้วก็ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย เขาได้ความที่เป็น body ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ นี่เป็นเจ็ดที่นั่งที่สามารถพับเบาะลงขึ้นไปแขวนได้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็ติดเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะ มีกล้องเดิมมาให้ไม่รู้ใช้งานได้หรือเปล่านะ น่าจะใช้ได้นะคะ เป็นอ๋อ นี่เป็น เป็นกล้องเป็นจอนะ เป็นจอติดอยู่ในรถเลย กล้องถอยมีให้พร้อม รถคันใหญ่ๆ เวลาถอยลำบากนิดนึงนะ ถ้ามีกล้องก็จะสบายนะคะ สเกิร์ตด้านหลังมีให้พร้อมเลย เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี คันนี้เป็นเบนซินนะคะ ราคาเสนอขายเพชรยนต์อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนอยู่ หกพัน นะคะ รถครอบครัวผ่อน หกพัน ถือว่าเรทดีมากๆเลยนะคะ ราคาดีมากๆนะ มา เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ที่ดูรถตู้หน่อยไหมนี่ รถตู้นะคะ เราก็มีบอกแล้วว่าคลิปนี้เราจะเป็นคลิปที่รวมสต็อกรถมีให้ดูทุกรุ่นเลยนะคะคะกันไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Commuter นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ เลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโล ไมล์เดิมนะคะ รถปลดระวางหน่วยงาน เป็นโฉมหน้ากันดั้มนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมใหญ่ๆ สองเส้นแบบนี้เลย หน้าสั้น หลังคาสูง เครื่อง สามพัน ดีเซลนะคะ คันนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดา ราคาเพชรยนต์เสนอขาย เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่เรทที่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน มีเครดิตจัดยอดได้สูงเลยนะคะ ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังใหญ่ เบาะ วี ไอ พี สามแถวนะคะ โครงสร้างเดิมหลังคาเดิม แอร์เดิมนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรถตู้ของเรานั่นเอง อันนี้จะเป็นตัว Innova นะคะ เดี๋ยวดูคันนี้หน่อยไหมเพราะคันนี้มันราคาเนี่ยมันลดลงมาจากเดิมนะ Innova ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สองจุดแปด จี สีดำนะคะ ด้านในสวยมาก ดูเรียบหรูนะคะ แล้วก็ดูเขาเรียกอะไร luxury นะ มันมีไฟ ambient light ที่เป็นสีฟ้านะคะ คันนี้เป็นตัวดีเซลไหมดีเซลนะ คันนี้เป็นตัวดีเซลไมล์แสนหกราคาลงมานะคะ เหลือ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อน หมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะ Innova สองจุดแปด ตัว G นะคะ นี่รถครอบครัวนะคะ Isuzu Mu X นะ สีขาวมุกนะคะ ไมล์แสนเดียวนะ ไมล์แสนโลเท่านั้น ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ คันนี้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อน หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะ เดี๋ยวไปกันเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าเฉพาะตัวเด็ดๆ นี่นี่นี่คันนี้โคตรเด็ดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวอเมร่าเนี่ยนานๆ เอ้ยไม่ใช่อเมร่า นาวาร่านะคะ นานๆทีจะมีเข้ามา สี่ ประตูนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ได้ไหมเออ เกียร์ออโต้ สี่ ประตู ยกสูง สองจุดห้า นะคะ เป็นตัว Black Edition นะ สติกเกอร์ดำตัดขาวมาจากโรงงานเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกไม่มี อ้าวมี ไฟตัดหมอกมีให้พร้อม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ราคาขึ้นไว้ใต้คลิปนะคะ เลขไมล์ขึ้นไว้ใต้คลิปนะคะ จำไม่ได้รถเพิ่งเข้านะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่ อืม อันนี้ก็จะเป็นกระบะ สี่ ประตู ไอ้เป็นตัวแคปนะคะ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะ หน้าหล่อ ไฟหน้าฮาโลเจน คันนี้ผ่อน เจ็ดพัน ค่ะ มีแคลรี่บอยมาให้ด้วยนะคะ นี่นี่เอาคันนี้อีก <laughs> เกือบจะทุกคันแล้วนะ เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ แปดพัน เอช อาร์ วี มีสลูปนะคะ อ่า ข้างในออปชั่นจัดเต็ม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight มีพร้อมเลยนะคะ ผ่อนอยู่ แปดพัน นะ ผ่อน แปดพัน เท่านั้นเอง คันนี้ก็สวยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราขอไปดูคันสุดท้ายอีกคันหนึ่ง เพราะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น ซี อาร์ วี นะคะ หรือจะเป็น อัลติส เราก็มีเยอะหลายคันเลย นี่ คันสุดท้ายนะคะ ลูกค้าขา คันสุดท้ายคันนี้จะเป็นตัว Toyota Sienna นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดห้า ตัว G นะคะ ได้ประตูสไลด์ข้างเป็นไฟฟ้านะคะ สีขาวสวยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ รูปทรงเขาดูน่ารักเนาะขับไปส่งลูกส่งหลานที่โรงเรียนก็คือโอเคเลยนะ เลขไมล์หนึ่งแสนโลค่ะ คันนี้ราคาเสนอขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันที่อยากได้เซียนต้าก็แคปจอส่งมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็อัปเดตกันพอหอมปากหอมคอประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ดูอัปเดตสต็อกในครั้งนี้แล้ว มีคันไหนที่ถูกใจอาจจะเป็นคันที่หนูเล็กไม่ได้พาไปดูแล้วเห็นนะคะ แคปหน้าจอส่งมาได้เลยค่ะนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ สนใจอยากเข้ามาดูรถก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นกัน แจ้งขอติดต่อเซลล์หนูเล็กได้เลยนะ หนูเล็กบริการเต็มที่แน่นอนนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า สำหรับลูกค้ามีเครดิตนะคะ สนใจติดต่อได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอจบการรีวิวโกดังสามนะคะ อัปเดตสต็อกรถกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ด้วย วันนี้หนูเล็กขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ